นะครับวันนี้เกม Destroy The Ship ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยวิธีเล่นเนี่ยก็ง่ายเขาก็แค่ให้เราเนี่ยเออ ขับเรือโอ้
น่าใครมัน
ขับเรือผ่าน
เนี่ย ใครทำอะไร ใครทำอะไรกับเรือเรา
เคยทำอะไรกับเรือ
ทำอะไร
เทนโด
เรา
อ้าโดนอะไรปั่นไม่รู้ตายเลย
ซึ่งเราก็จะต้องอันนี้ครับแล้วก็เออ Destroy The Ship เป็นเกมที่เราสร้างเรือเสร็จแล้วเราก็ทำลายเรือทิ้งซะแล้วใครที่เป็นคนเสกไอเรือนี้แล้วเราจะขอให้มันตาย
<laughs> คนที่เสียก็คือคือ
บรา
แล้วอเล็กยิงเรือเราทำไม ไม่งั้นเราเข้าเซิร์ฟวีตัวเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีแล้วเนาะ
ตามเยอะไหม
เออเสกเรือลำใหม่ออกมาแล้วครับตอนนี้แล้วก็อ่าเรียบร้อยเลยลาก่อนเทนโดเราเข้าเซิร์ฟวีตัวเองแล้วลาก่อนแล้วเทนโด
นี่ เรือลำนี้ ทำไมเราไม่เอาเรือลำนี้อ่ะเรือลำเริ่ม
โอ้ยคุยเรือใครก็ไม่รู้เลยโดนใช่ไหมเนี่ย
ลาก่อนเทนโด
เสียแล้ว
รีโมฟซี
เทนโดเละหมดแล้ว
เออหนึ่งต้องตั
ไม่เอาเรือ
เทนโดไม่ยอมรีมูฟชีฟทั้งหมด
รีโมฟแล้วกดรีโมฟแล้ว
ตอนนี้เราต้องทำลายตัวเองลาก่อนด้วย
รีโมฟชีรีโมฟเคลียร์ไอแลนด์ โอเค
โอเค
เรือไม่หายนะผมเอาเลย
อู้
ทำไมเราไม่เอาเรือวะ
เพราะเราจะทำอย่างนี้แล้วเออ
เดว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  เดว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 อย่าไปโดนนะ นั่นแหละ
โอ้
มาเรือกำลังจะจม
หันเรือเราไปสองซี โอเคสร้างเรื่องนั้นไป
เอ้ยไปทำอะไร หยุดหยุดยิงใครทำอะไร โอ้ย ใครทำอะไร
เพื่อนไม่รู้
คุยกับเพื่อน
อ่าที่เสียงที่คุยนะคะ
เทนโด เทนโด Robux
เอาแล้วเรามานี่มาแล้วเออใครแม่งพังเรือใหญ่กูแล้วเออหยุดเดี๋ยวนี้
ความสนุกของเกมนี้ก็คือการที่เราเนี่ย เอ่อ สร้างเรือออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็แอบทำลายเรือของตัวเองที่
หรือว่า
ก็เพื่อน
สร้างมา
หนูมีคนช่วยกันเล่นเกม
เมื่อกี้ทำ
สามคน เล่นตอนครูเขาสอนอยู่
ตู เรือตู
หรือจะ
ครูก็เลยตั้ง
มัน
ทุกเครื่องเลย
ไอ้หนู
แล้วน้องคนอื่นก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
ผลรหัสแล้วแม่
เอขึ้นเรือขึ้นเรือ
ครูเป็นแฮกเกอร์มันก็ทำอย่างนั้นได้
นี่หยุดยิงเดี๋ยวนี้ ใครยิง
ส่วนหนูเก่งไง
ใครยิง แล้วยิงทำไม
ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> เฮนโดกำลัง
ยิงทำไม
หัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
ใครระเบิดเรือกู
<laughs>
เราก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเขาจะ
โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็ปูมาได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อะไรหาไม่มีว่าใคร
เหลือปูให้ครบ
ปูอะไรอ่ะ
เราแค่โรยเกลือ
ปูอะไร
เอ้ยเทนโดทำอย่างนี้ทำไมเทนโดเคลียร์
เขาน่าจะไม่เรียกว่าเรือ
island ทำไมเนี่ย
ไม่ได้เคลียร์เราลีเรา regen เรือเรา
แล้วทำไมของที่เราเสกมาหาย
เนี่ยอย่ามายิงเรือเราห้ามยิงอยู่
เทนโด โดเคลียร์ island ใช่ไหม
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลย
ไม่เรากดอันนี้
เทนโดกดอะไร
เราจะ
เทนโดกดอะไร
เอาไปกด regen เรือ
อืม
เทนโดกดปุ่มไหนเนี่ย
กินตั้งนานเพิ่งเห็นนะมิว
อือฮึ
แล้วมันหายหมดเลยเทนโดเทนโดเป็นคนที่แย่
แต่มันทอดเสร็จ
ไปทางนั้น
มาก
มิดรวมมิตร
มันขับเรือตรงไหน นี่ปะ นี่แน่ๆอันนี้มัน วู้ห้องซ่อม โอ้ว้าวว้าว เปิดเปิด ห้ามยิงเรือเรานะเอ้ยใครยิงวะ
เราก็ไม่รู้
เทนโด
แกเรือเลย
เรามา
แกเลย
ฮะ อะไรเทนโด
เล็กยิงนี่อย่างนี้
ยิงยังไงวะ
ใครทำอะไร
เพื่อนเพื่อนเจมส์ก็บอกในนาวาให้ทำลายเรือ
กู ทำอะไร
เจ๊เกมบอกให้ทำลายเรือ
ไปต้องเปิดพี
ทำอะไรเลย
วีพี
ไม่เห็น
เพื่อความสนุก
มันบอกโดมิไม่เห็นมีสับปะรด
การเปิด พี วี พี นั้นทำให้เกมนั้นสนุกขึ้นกว่าเดิม สี่สิบ ล้านเท่า เพราะจะทำให้เราสามารถตายจากแรงระเบิดของตัวเองได้
อ่ะ
เฮนโดเปิด พี วี พี ยังเนี่ย
เปิดแล้ว
โอเค
หยุดแกล้งเราได้แล้ว กูจะขับเรือกูหยุดชัดอะ
เฮนโดอย่าเคลียร์ island นะ
ไม่เกี่ยวนอกจากใครจะมา ยุ่งเรื่องที่เรากำลังสำรวจเรืออยู่แล้วใครแม่งมายิง ต่อยหน้าแม่ง
แล้วมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราได้ผลกระทบไปด้วยมันไม่ดีเลยนะเฮนโด
จีบเอา มันจะเป็น เพิ่มพลัง
เฮนโด
เออ โอ้
เดี๋ยวเราไปหา
อะไร
เฮนโดเฮนโด เฮนโดอย่าเพิ่งเคลียร์ island นะ เฮนโดมานี่เฮนโดเฮนโดอยู่ไหน
อะไร
เจอกันจุดเริ่มต้น
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยสามารถเปิดหมดแล้ว
เทนโดไปนั่งใน spaceship ดิ
ใน spaceship
เดี๋ยวเราพาไปที่ดี
นี่เป็นอ๋ออันนี้เป็นห้องอาวุธอ๋อโอเค
ๆเทนโดรีบนั่งก่อนนั่งก่อนเทนโดนั่งก่อน
งั้น ดูก่อนเรากำลังสำรวจ เราสำรวจก่อน
นั่งก่อนเทนโด เรือกำลังจะออกตัวแล้วเดี๋ยวเทนโดหลุดนะ
แม่นี่คือห้องบังคับแน่
เทนโดนั่งก่อนนั่งก่อน
ๆห้องบังคับ
ใช่แต่ว่าเป็นห้องบังคับเทนโด หาที่นั่งเลยเทนโดหาที่นั่งตรงไหนก็ได้ เรือกำลังจะออกตัว ลาก่อน
นั่งแล้วนั่งแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วโอ้
โอเค
เพิ่มความขั้นสุดยอด โอ้ ตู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 
ลองเสียง
ตูตูตู
น่าจะเอาไปทำเป็น intro ช่องเราเนี่ย
เมดเมดเมดเฮ้ยใครมายิงเรือกู ไปเลยเรือเราบินได้เราว่า
อืมตุนไม่ใช่เพราะว่าตุน
เรือเราบินเรือเราบินได้ เอาเรือเราเป็นเรืออวกาศ
ทำไมถึงต้องพูดไม่ชัดเดี๋ยวบินได้อะบินได้อะ
เออมันมีคนยิง มันมีคนยิงเราบังรีบมาบังคับเราเดี๋ยวนี้
ฮะ
ยิงอะไร
อะไรเฮนโด
รีบมา รีบมานั่งตรงห้องบังคับ
มาละ
อยู่ไหน โอเค ไปบังคับไปเร็ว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 
เอ้ยโอเค ปุนปุน
โอ้
ปุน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 ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่น
เอ้ยมีรถ
ตื่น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 
นั่งไม่ได้
ตื่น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 
จริงจริง
ตื่น
เอ้ยเอ้ยเรือแม่งพัด
ตื่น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 
เราต้องเปิด โหมดให้เรือ โหมดเฮ้ยเราต้องไม่ควบคุมห้อง ควบคุมด้านล่างเราต้องไม่ลง บังคับ
ไป
เฮ้ยเราว่าทำอะไรเนี่ย
เราจะให้เทนโดอ้ายใครยิงมาจากที่ไหน
เรืออเล็กแน่ๆตูนทำอะไร
อ้า
ใครทำอะไร อยู่ทำอย่างนี้
เราไม่รู้เราไม่ครั้งแรกจะรู้ได้ไง เล่า เออ แล้วใคร
โอเคเรือเราได้สมดุลแล้วเฮโร่เรารีบหนีกันตอนนี้
อ่าไม่มีปืนอ่ะเอาอันนี้ไม่มีปืนอ่ะ แปลก
บินไปแล้ว
เตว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 
โอ้ใคร
แต่แล้ว อเล็กเป็นอเล็กเป็นคนปฏิวัติแล้วว่า
เราฆ่าเล็กใช่ไหม
มันแย่มาก มันมันยิงมันปล่อยระเบิดมาแล้ว ปล่อยระเบิด
อเล็กมันอยู่ไหนบอกมา
ระเบิดบัง เอาเราก่อนใครปล่อยระเบิดเฮ้ย ใครปล่อยระเบิดลง
อเล็กมันอยู่ไหน
มันอยู่ในเรือเรานี่แหละ
มันอยู่ในเรือเราเหรอ
เออระวังเราเราจะกลับบนบก
ๆน้องชาย
เอาบ้า
อ๋อช่วยผมด้ว
นี่ ตอนนี้
ย
ตอนนี้เรือใหม่ละ เรือใหม่
เฮโดเคลียร์ island ก่อนก่อนอื่นเฮโดเคลียร์ island ก่อน โคตรเละเลย ปิดเสียงเพลงด้วยเราอ่านคลิปอยู่นี่
มาคลิปอยู่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ เรืออะไรกัน เฮโด
อืม หรือ regen เพื่อเป็นการ reset อย่าง
reset ทุกอย่างเลยเจอ
เดี๋ยวเราขอ เราจะเปิดโหมดขั้นสุดยอดเราว่าอย่าขับเร็ว
โอ้
เราว่าอย่าขับเร็วเกินไปนะไม่งั้น้
โอ เรา ฮะอะไรนะเฮโดผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้
เร็วเกินไปไม่งั้นเราไม่สามารถเปิดรถได้ ไอ้ไม่สามารถเปิดโหมดอะไรพวกได้เราเปิดโหมดขั้นสุดยอดอันนี้ก่อน มันจะทำให้แบบ
เปิดโหมดขั้นสุดยอด
อ๋อเฮ้ยมีเรือดำน้ำด้วยแล้ววะ
เรือดำน้ำ
รถตู้
ไหนไหนไหนโอ้ไปละลาก่อนเฮโด
อ๋อ นี่นี่ ระบักไปเลย
ไปไป
อิตูวี
เออเล็กมาเล็กมา ตัวไม่
ลง
อะไรทำลายเรือเราเลย
เลเซอร์เลเซอร์
ไม่เราไม่สามารถสู้อเล็กได้มันเป็นนักปฏิวัติที่ กำลังทำลายเรือเรา
ไปเลยเราจะปรับโหมดนิว
ไปเลยเทโดรีบหนี
ดูนะ
เอ็กเปิดโหมดเปิดแล้วไปหนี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 
ไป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  come on let's go
โอ้เรือเร็วมาก
come on let's go come on let's go มานะ เดี๋ยวเรารีบหยิบเรือลำนั้นมาก่อน
Perfect
เราเสกเรือลำใหม่มาแล้ว
ไปเร็ว
ระวังมาแล้วไปเลย
เราไปแล้ว เราลงแล้วไปเราลงบินอ้า
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
โดนยิงที่ห้องคนขับ
ใครเรา
เสียชีวิต
เราไม่ได้ยิงเราไม่ได้ยิง
เห็น
เกิดอะไร
ตุนร้อน
เราขับ
ขึ้น
ตัวทำไมเลยยังไม่ได้พูดถึงตุนเลย
เครื่องบินส่วนเราเครื่องบิน
เรายังไม่ได้พูดถึงตุนเลย ตุนร้อนตัวทำไมอะ เรายังไม่ได้พูดถึงตุนเลยแม้แต่คำเดียวเลยนะตุน
หลอด
เออเรายังไม่ได้พูดถึงตุนเลยบอกว่าใครยิงของคนขับ
คนเรา
แล้วตุนก็บอกเราไม่ได้ยิงอ่ะ
เอ้ยว่าเรา
ตุนร้อนตัวทำไมอ่ะตุนร้อนตัวทำไมอ่ะ
ว่าว่าว่าเรายิง
ยิง
ตุนร้อนตัว
ยิงเหรอ
ตุนยิงแน่ๆเลยอ่ะตุนร้อนตัวอย่างเงี้ย
โอน
ตุนเป็นนักปฏิวัติอีกคนหนึ่งอะนี่ ตุนไปเป็นกบฏกับวาเล็กแล้ว
โอน เออ มีคนทำให้เรา
เฮ้ยไม่
ใครบังคับเรือ เดี๋ยว มันมีคนใช้เครื่องมือ
มาเทโนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรือจมเรือจม
ไม่โกงเรือคน
เรือจมเทโนเรือจม
เอาเรือจม เรือจม
เรือจมแล้วเทโนเรือจมแล้ว
อยู่ดีๆเรือก็จม
เทโนเคลียร์ island ดีกว่าเทโนเชื่อเราเคลียร์เล่น
อยู่ดีๆเรือจมอะไรจมอะไรไม่รู้ อ่า
เทโนเคลียร์ island ก่อนที่มันจะ lag เกินไปนะเทโน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อาเล็ก พี่จะคิดอะไรนะ
Destroy the ship Destroy the ship
ทำเรือได้แล้วเรือนี้ พี่เปลี่ยนอันนี้ใหม่
เทนโดขี้เกียจแล้วเทนโดจะเดินทางไปไหนสู่แกนไลน์
ใครที่เทียบทางเรือคือโดน
โดนคิก คิกเหรอ ใครคิดจะพังเรือจะถูกคิก คิกเลยเหรอเฮนโด
ใช่เราจะเปิดระบบ อันนี้คือ reactor ใช่ไหมแต่ต้องเปิดปุ่มอันนี้ อามีนะ Let this reactor เออเวอร์คอก เร็วแล้ววะขับเรือเลยเรากำลังเปิดโหมดอยู่
ใช่ เบอร์
โอเคเฮนโดเดี๋ยวเราจะขับเรือ นี่ไง โอเคเฮนโด เราถึงเรือแล้ว เราจะขับเรือ เอ๊ะเราขับเรือไปแล้ว เย้
เรือไหน
ขับเรือไปแล้ว
เอาวะ
เราขับเรือมาแล้วเฮนโด
ไม่ไม่ใช่อันนั้น
โอเคเรามาเรือใหญ่แล้วเฮนโด
ใครใครขับใครเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยอะไรทำไม เรือจมเลย
เรือจม
เรือ
คือเราคือเราแค่ คอนโดเรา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 ขับเรือ
เฮนโดขับเรือนี้ดีกว่าเฮนโดเชื่อเราเรือนี้ดีกว่า
คอนโดเราขับเรือแต่เราแค่กระดึบกระดึบแค่นี้เลย
ไม่ดี
นี่ เรือจะเทิร์นน้ำ
ใคร
เราขับเรือเรา
แล้วฉันบอกเลยนะเฮนโด
นะระบักทำไมระบัก ระบักมา
ฮะ
มัน มาจมเรือทำเราทำไม
เราไม่ได้จมเรือเฮนโดอย่ามามั่วสิเฮนโด
แล้วเรือดำน้ำมันบินมาจากไหน
ฮะอะไรนะ
เรือดำน้ำมันบินมาจากไหน
เราไม่ทำลายเรือเฮนโดเราแค่มาหาเฮนโดในการวาร์ป
เรือกูจม
เรา
เออเราวาร์ปมาหาแล้วเฮนโดเออ
มัน พอไป มึงทำเรือจม
ฮะ อะไรนะเราไม่ค่อยได้ยิน
โอ้
ได้ยินยัง
ฮะอะไร
ทำไมเรา
เราไม่ได้ยิน
ได้แล้ว
ต้องว้ามาที่เรือมันเรือจม
เราก็แค่จะวาร์ปมาหาเฮนโดแบบรวดเร็ว
โอ้ย
ว้ามาเนี่ยมันจะจมก็หยุดว่ะ
มีด้วย
เทนโดปิดการทำลายแล้วเหรอ การทำลายเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม
เราไม่ได้ปิด
การทำลายการทำลาย การทำลาย
ถ้าเรา เราจะจบ
อะไรนะ
เราจะทำ เราจะเปิดโหมดอะไรเนี่ยเราจะขับเรือเลย
รอบนี้เราไม่ได้วาร์ปนะเทนโด
มึงแล้วมึงจะขับเรือจมน้ำเพื่อ
รอบนี้เราไม่ได้วาร์ปนะ เราไม่เกี่ยว
มึงขับแต่มึงมาขับเรือกูจมน้ำเอง
<laughs> เฮ้ยพุ่งชนด้วยความเร็ว ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตร ชนไปเต็มๆ
เอ
ยังไงมัน
อ
อะไรเฮโดเฮโดเป็นไร
จะไม่ทนแล้วนะ
จะไม่ทนเลยเฮโด
เราจะ
โอเคเรามาหาแล้วเฮโด
เรือกูจม
โอเคเฮโดเรามาห้องคนขับแล้วเรากำลังไปห้องคนขับ
ไม่ต้องเดี๋ยวมึงฟังเปิดหมดก่อน มันจะทำให้เราสามารถกดอันนี้ได้
กดอะไรได้
เราบักถ้าเราบักทำอีกรอบเราจะ รีมูฟเรือนะ
ฮะอะไรนะ
เราบักทำอีกรอบเราจะรีมูฟเรือ
เสกเรือมาซ้อนกันสองอันทำไม
เราไม่ได้สอน
เราเสกเรือซ้อนทำไมเนี่ย
เราเสกอันเดียว
แล้วมันจะมาได้ไงเทนโด เออเดี๋ยวเรานั่งกัน
อันเล็กคืออะไร โอ้ยมึงไม่ต้องให้กูขึ้นไหม
อ๋อเทนโดเสกเรือซ้อนอีกแล้ว
นั่งแล้วมึงทำอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะอะไรเทนโด เย้สนุกจังเลยตื้อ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 
เอ้ย ลมก็นิ่ง
ถ้า เราเรือเราอีกรอบนะเราจะ
เราจะ
ออกจะดาวหรือ
เฮ้อโอเครอบนี้จะไม่ทำอะไร แต่รอบนี้จะเอาเรือวาร์ปหนี
แล้วมึงจะไม่
แล้วก็เอาเรือไปไว้ที่อื่นไงเฮโดเราไม่ทำลายให้ไหน
เราจะเปิดระบบ
เห็นไหม เฮโดบอกว่าไม่ให้ทำลายแล้วก็เราก็ไม่ทำลายไง
ไม่ทำลายแต่ไม่ติดจีบค่ะ
อันนี้เราไม่ทำลายด้วยอันนี้แค่ทำให้จม
ไม่แหละเขาเรียกว่าทำลาย
ไม่ได้เรียกว่าทำลายเฮโดความหมายของคำว่าทำลายก็คือ การทำ
ทุก อย่าง
ให้มันแตกสลายหรือพังทลาย
เราจะนี้ หยุด ได้แล้ว
หยุดอะไรเฮโดวันนี้ไม่มันหยุดเฮโดอย่ามา
หยุดทำงานระบาด เราจะทำเรือ เราจะอันนี้เรือเราจะทำ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
โดทำอะไร
เราอยู่ห้อง engineer เราก็อยากทำอะไรด้วย
Engineer
ออกมา ไป
เอ่อ
ออกมาแล้วว่า
โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้า
สบาย
อะไร
ทำไม
อะไร รอบนี้เราไม่ทำลายเรือเฮนโดหรือไม่ได้ทำเรือเฮนโดจมหรือย้ายเฮนโดหนีเลยนะ
ทำ ไม่จริงละ ไม่เสร็จเลยละ
ฮะ อะไรนะ
จะไม่เสร็จเรือละ
โอเคทุกคนได้เวลาเดินเดินทางสู่เกไลกันจริงๆทีนะครับ หลังจากที่เรามัวทำอะไรอยู่ ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยว โอเคเราเสกเรือน้ำคู่ใจของเรามาแล้ว
น้ำก็บุกมา
ไปทุกคน
พยายามกัน
let's go to ไป
ตื่น
แกนไลน์ดีกว่าวู้โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจเกาะแรกกันก่อนนะครับ นั่นคือเกาะเออแป้งครับ
เพียงเอง
เป็นเกาะที่อุดมไปด้วยแป้งครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแป้งมันจะถูกระเบิดไปหมดแล้วนะครับ
เลย นั่นมัน
โอเคแล้วเป็นว่าข้ามเรื่องเกาะแป้งไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเอ่อเกาะของนักปฏิวัติหรือเกาะทหารอะไรครับนี่เกาะเกาะทหารอยู่ตรงนี้ครับซึ่ง
เขา ที่กองของ ที่ ของงานที่มีคน
มันถูก reset มันทำให้มันไม่มีอะไรเลยครับซึ่งเกาะแป้งก็เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนมันมีบ้านนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะถูก reset ทำให้ไม่มีบ้านแล้วก็เป็นเกาะทราย โอ้ยส่วนนี้ก็จะเป็นเรือ spaceship ของเรานะครับซึ่งเราก็จะขับ
ทำ
ขับเรือนี้ออกเดินทางสู่แกนไลน์กันนะครับ ไป let's go
ไม่ทำไมเรือเราว่าเมื่อกี้เรือไม่เอียงเลย
โอเค เดี๋ยวเปิด all light ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย power engine ก็เอาเป็นแบบ energy แบบไม่มีวันหมด overclock reactor เอาเป็นสี สีอะไรดี
อืม ปรับเป็นสีไม่ได้
โอเค Reactor Control Overclocking โอเค น่าจะพร้อมนะครับ อันนี้ Insane Level
ไม่ ทำโซดใครทำอะไร
อะไรของเทนโดเนี่ย
ใครทำอะไรเนี่ยเรือกูไปไหน
อะไรของเทนโดเรายังไม่ทำอะไรเลย
ออกซิเจนกินไปแล้ว
เทนโดอย่ามามั่วดิเทนโด อะไรก็ไม่ได้ยิงระเบิดมาสักอันเลย
เราก็กำลังปรับ Engine Power ให้ถึงเจ็ดพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรือเอียง
และ ทำอะไรอเล็กมึงหัวเราะทำไม
อะไรหัวเราะ
แอม หยุดทำ
อะไรหัวเราะ อะไรหัวเราะ
หยุด
อะไร
แม่อเล็ก ต้องทำ ทับ
ห้ามทำ ห้ามทำ
ก่อน ทับคลิกก่อน
อเล็ก ห้ามทำ
คลิกมาเลยนะ แกอะไรอะไรเรือเนี่ยเออขับ
โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปก่อนนะครับ
ง่าย
บ๊ายบาย